สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ที่ดอนทอยก็อากาศเย็นนี่แหล้วค่ะ เย็นประมาณ สิบเอ็ด นี่แหละ สิบเอ็ดถึงสิบสี่นี่แหละค่ะ ตอนกลางคืนอากาศจะเย็น อากาศกลางคืนนะจะเก้าองศา แต่ตอนอันกลางวันนะประมาณยี่สิบห้านี่แหละค่ะ แต่อากาศจะหนาวเย็น ลมพัด ลมเย็นค่ะ นี่ก็ตะเวนจะขึ้นละ แต่หากยังมีอากาศเย็น หนาว หมอกในตอนเช้า เมฆเป็นส่วนน้อย แต่หากใครแต่ตอนกลางเว้นน่ะ อากาศน่ะยี่สิบห้า ตอนกลางคืนยามมื้อแลงเนี่ย สี่โมงห้าโมงนี่เริ่มเย็นแล้วค่ะ กลางคืนมาก็เก้า สิบ สิ สิบเอ็ด สิ ก็พอไข้แหน่จักหน่อย ตอนนั้นน่ะ หก เจ็ด แปดน่ะ โอ้ยเย็น เทิงยอดภูนะ ประมาณสองถึงหกนะเพิ่นว่า ยามมื้อเช้าก็หกถึงแปด พอตอน ตอนเที่ยงตอน ตอนบ่ายๆก็ สิบถึงสิบสี่พุ่นล่ะ เทิงยอดภูก็จะหนาว แต่ แต่ทาง ทางบ้านดอนทอยนี่ก็ไคแน่ ก็โอเคอยู่ บ่เย็นปานใด บ่หนาวเท่าไร พอทนได้ เว้าก็ลิ้นบ่คัดดอก เพราะว่าบ่เย็น บางมื้อนะโอ้ยปากสั่นพู้นน่ะ เว้าติดอ่างเลยล่ะ เพราะว่ามันหนาว เย็น ลม ลมพัดอีกก็เย็นเย็น ลมมันเย็น นี่ถ่ายเอาบรรยากาศยามมื้อเช้า ตะเวนกำลังจะขึ้น รุ่งอรุณยามเช้า ที่ดอนทอย วันที่สิบสี่มกราคม สองห้าหกสี่ค่ะ ที่ดอนทอย บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ่ายเบิ่งค่ะแต่ละปีค่ะ แต่บางปีก็บ่ แต่ละวันแต่มื้อก็เปลี่ยนแปลงกันเล็กน้อยค่ะ ช่วงนี้ก็ถ้าแม่นว่าหนาวนี่ ถ้าแม่นฝนตกนี่จะหนาวหลาย แต่ถ้าลมก็มัน มันจะแห้งเนาะ ถ้าฝนตกนี่โอ้ย งัวควายนี่หนาวสั่นกับๆพุ่นล่ะ เย็นพุ่นล่ะ ได้ฝิงไฟพุ่นล่ะ ดังไฟให้ฝิงพุ่นล่ะ อันนี้ก็ไคแหน่จักน้อย ฝนบ่ตก ก็สิไคแหน่ คำว่าไคนี่คือบ่ปานใด พอทนได้นะคะ อันนี้คือภาษาบ้านดอนทอยค่ะ ไคแน่นะ ไคแน่นี่คือบ่หนาว แล้วก็คำว่าหนาวก็บ่หนาวปานใด คำว่าร้อนก็บ่ร้อนปานใด พออยู่ได้ พออยู่ได้นี่คือไคแน่ ของไทบ้านดอนทอย เว้าภาษาแบบนี้ล่ะค่ะ พออยู่ได้ พอทนได้นะคะ คำว่าไคแน่นะ บ่หนาวปานใด ตะวันจะขึ้นลับ ตะลันตะวันเบิกฟ้าเด้ว่าว่าบ่หนาวของว่าติดอ่างบ่ได้ ตะวันเบิกฟ้า นกกาก็บินออกจากรัง ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้เบิ่งพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านค่ะ โชคดีนะคะ สุขภาพแข็งแรง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขสุดสีสุข สุขสดใสทั่วหน้ากันนะคะ ขอให้ถึงยุคศรีวิไลในเร็ววัน ขอให้โชคดีทุกคน ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขนะคะ ทุกคน โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า